มันธรรมดาเกินไปเหรอครับ ซ้อน 2 คลิป ซ้อน 3 คลิป ซ้อน 4 คลิปกันไปเลยครับ ตัดต่อง่ายๆ ได้ตามนี้ครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มบวกเข้าไปครับ เลือกคลิปที่เราจะนำมาตัดต่อนะครับ คลิปแรกเป็นคลิปนี้นะครับ เพิ่มมาเลยครับ 1 ตัวครับ เสร็จแล้วเพิ่มคลิปที่ 2 มาเลยครับ เพิ่มบวกตรงนี้นะครับ เลือกคลิปที่ 2 เข้ามาเลยครับ ผมเลือกคลิปที่ 2 เป็นคลิปตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้ามา 1 ตัวนะครับ เสร็จแล้วจับลงมาข้างล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเจอคำว่าภาพซ้อน จับซ้อนเข้ามาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัดคลิปให้มีความยาวเท่ากันนะครับ สัก 7 วิก็พอครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะ ตัดเลยครับ หดลงมาเลยครับ หดให้เท่ากันเลยครับปึ้งเรียบร้อยครับ เท่านี้คลิปเราก็ได้คลิปที่มีความยาวเท่ากันแล้วนะครับทำการมาสเลยครับ เลื่อนมาหาเครื่องมือมาสครับ จิ้มที่คลิปตัวล่างนะครับ มาที่เครื่องมือมาสนะครับ มาเลยครับมาสครับ มาที่แบ่งฉากครับ มาที่กลับกันตรงนี้ครับ จึกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ที่เราจะทำนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นไอ้ตุ่มๆลูกศรเนี่ยครับ กดลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำไม่แม่นนะทำไมถึงว่ามันมากไปน้อยไปก็มาใช้ตรงนี้ได้ครับ ปรับแก้ตรงนี้ได้ครับ มาที่ขนนกครับ ปรับไว้สัก 9 สัก 7 สัก 6 แค่นี้ก็พอครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ จับเจ้าติ๊กถูกเข้าไปก่อนครับ จับเจ้าคลิปตัวบนนะครับ ขยับขึ้นไปข้างบนหน่อยครับ ให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จับคลิปล่างเผื่อขึ้นไปหน่อยครับ เผื่อคลิปต่อไปด้วยครับ เพราะเราจะเอาคลิปเข้ามาอีก 2 ตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เพิ่มคลิปเข้ามาอีกครับ จิ้มบวกตรงนี้เลยครับ มาเอาคลิปตัวนี้แล้วกันครับ เพิ่มเข้ามาครับ เสร็จแล้วจับลงมาข้างล่างเลยครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อน แล้วก็จับมาทับคลิปเดิมเลยครับ ทับเลย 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 มาทับกันเลยครับ ป้าบ เสร็จแล้วก็ทำการตัดคลิปให้เท่ากันครับ จิ้มที่คลิปนะครับ ตัดคลิปเท่ากันครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ เหมือนเดิมครับ ใช้เครื่องมือมาสครับ เลื่อนหาเครื่องมือมาสครับ เลื่อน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 หาเจอตรงนี้ครับ แบ่งฉากเหมือนเดิมครับ กลับกันเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปตัดส่วนหัวนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ขยับให้มันได้ตำแหน่งที่เราต้องการครับ เกือบแล้วไหมครับ ได้แล้ว เพิ่มคลิปมาอีกหนึ่งตัวครับ เพราะเราจะเพิ่ม 4 ตัวนะครับ ตัวนี้ครับ เพิ่มเข้ามาครับ เหมือนเดิมครับ เอาลงมาข้างล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ จิ้มเข้าไปครับ จับลากลงมาด้านนี้เลยครับ เลยครับ ตัดคลิปให้มีความยาวเท่ากันครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ เครื่องมือมาสเหมือนเดิมครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหามาสครับ แบ่งฉากเหมือนเดิมครับ กลับกันเหมือนเดิมครับ ก็ไปจัดให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เพิ่มความเป็นฟุ้งๆนิดนึง อ่ะ แค่นี้พอครับ ติ๊กถูกไปครับ จับเลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ คราวนี้ต่อไปเราก็ทำการขยับนะครับ ให้คลิปที่เราได้เนี่ยครับ มีความสมดุลกันครับ หนึ่งคลิป หนึ่งคลิป สองคลิป สามคลิป สี่นะ เอาคลิปที่ 3 ขึ้นมานิดหนึ่ง คลิปที่ 2 ขึ้นไปนิดหนึ่ง เราขยับได้ตลอดครับ คลิปที่ 1 ก็ขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้คลิปซ้อนกัน 4 คลิปนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ถ้าเราพอใจแล้วก็ export ไปใช้งานครับ ติดขัดเรื่องการตัดต่อการถ่ายคลิปการคิดคอนเทนต์พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับมีคำถามมีปัญหาก็มาสอบถามผมได้ในไลฟ์สด 3 ทุ่มของทุกวันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์กดเซฟเอาไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ